เอาล่ะครับ แล้วเราก็ได้มาถึงรอบ 4 คนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ไปสุ่ม มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ 4 คนที่ได้เข้ารอบครับก็คือการะฮินาตะซากุระและก็คิบะนั่นเอง ซึ่งสุ่มมาครับคู่แรกครับก็จะเป็น นี่ฮะเป็นคิบะเอ้ยไม่ใช่ ก็เป็นการะเจอกับฮินาตะนั่นเอง ก็มานิ่งๆนะครับคู่การะนี่เจอสายทางไกลมา2รอบแล้วนะรอบนี้ก็ต้องมาเจอกับระยะประชิดครับฮินาตะ การะนี่ป่าทั้งฮิโนะกับอุนเทนครับแต่ก็เขาเป็นสายระยะไกลทั้งคู่นะ อาจจะได้เปรียบแต่พอมาเจอกับฮินาตะเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฮินาตะนี่ก็ปราบทั้ง เนจิแล้วก็ ลืมปราบครั้งลืมไปดูเองแล้วกันลืมละ อิโนะโอเค ปราบอิโนะมาได้ ส่วนคู่ที่2ก็จะเป็นซากุระเจอกับชิบะ ซากุระนี่มันนิ่งๆนะฟอร์มดีตอนรอบเจอกับชิกามารุนะ ตอนเจอเทมาริก็เกือบแพ้เหมือนกันแต่ก็พลิกมาได้ ต้องมาเจอกับคิบะคิบะนี่ฟอร์มดีจัดๆเลยหรือว่า เขี้ยวประสานเขี้ยวของเขาเนี่ยใช้แบบสแปมได้รัวๆเลยนะโดนง่ายมากแล้วก็ มีประสิทธิภาพ ซึ่งใครชนะครับก็จะได้มงกุฎอันนี้ไปเลยอันนี้ดูดีขึ้นนะไปโหลดมาจากเน็ตมา ที่แล้ววาดเอง ก็สามารถดูได้ครับทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube ซินคาริก้านะ ทาง YouTube เนี่ยก็จะเต็มกว่าทาง TikTok นี่ก็จะขาดนิดนึง ถ้าดูเต็มๆก็มาดูใน YouTube ได้แต่ก็จะ มีทิ้งลิงก์ไว้ตรงโปรไฟล์นะกดตามมาได้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ